ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมวิวิทย์จากช่อง Vind to Go วันนี้ก็อยู่ในช่วงรายการใหม่นั่นคือมาเจาะกันช่วงรายการมาเจาะกันคือช่วงรายการที่ผมจะมาเจาะลึกหรือเจาะตื้นเกี่ยวกับหนังหรือการ์ตูนที่ผมสนใจ ในช่วงนั้นๆแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่น่าสนใจในเรื่องนั้นผมก็จะมาเจาะในเรื่องราวนั้นนะครับซึ่งจะมีความน่าสนใจยังไงวันนี้ผมจะมาเจาะเรื่องแรกนั่นคือเรื่อง shin ultraman ตอนนี้ก็สำเร็จอันยิ่งใหญ่ของแฟนๆไคจูทั้งหลายที่แบบโอ้เราสุขใจมากที่ช่วงนี้มีหนังแนวสัตว์ประหลาดไคจูยักษ์สัตว์ประหลาดยักษ์มาอย่างต่อเนื่องอย่างเมื่อไม่นานนี้เราก็เพิ่งไปเฮฮากับตัวอย่างใหม่ของ Godzilla vs Kong ไปแบบ แล้วมาแบบไม่ซุ้มไม่เสียงก็มาพร้อมกับตัวอย่างที่เราก็รอกันไม่แพ้กันนั่นคือ shin ultraman ที่อยู่ๆก็โผล่มาเป็น teaser สั้นๆ30 วินาทีแล้วทุกคนแบบโอ้โหเกิดความเฮ้ยเกิดความแบบเฮ้ยอยากจะดูแล้วโว้ยแล้วทุกคนอยากจะดูมากเพราะว่าเรื่องนี้เป็นทำไมทุกคนถึงสนใจเพราะว่าเรื่องนี้ถูกกำกับโดย2ผู้กำกับที่สร้างชื่อมาจากอีวาเกเลียนและชินก็อดซิลล่านั่นก็คือฮิกิอนุและชินจิฟูจิที่เป็นผู้กำกับใหญ่ซึ่ง2ผู้กำกับใหญ่นี้อย่างฮิกิอนุเขาเป็นแฟนอุลตร้าแมนมากยิ่งเป็นอุลตร้าแมนหนึ่งเขายิ่งรักบางคนอาจจะไม่รู้ว่าอีวาเกเลียนนั้นเขาก็ได้คอนเซปต์มาจากอุลตร้าแมนเหมือนกันจะมีความคล้ายคลึงมากๆทั้งอีวาเกเลียนและอุลตร้าแมนซึ่งเขาก็มาเป็นคอนเซปต์แค่ inspiration เพื่อสร้างเป็นอีวาเกเลียนแล้วก็ทุกคนก็จะเห็น mood and tone ของหนังแล้วว่าโอ้โหการเล่าเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะให้อารมณ์คล้ายๆกับชินก็อดซิลล่ามากซึ่งทำให้ทุกคนแบบอุ้ยอย่าดูบางคนอาจจะแบบเอ้ยเกิดความอคตินิดนึงหรือนิดๆหน่อยๆกับเรื่อง CG ซึ่งผมก็จะมีการพูดถึงนิดนึงนะครับว่าบางคนที่เขาคิดว่าเฮ้ยทำไม CG มันไม่สมจริงเลยวะ ทำไมมันไม่ออกแบบ CG สมจริงเลยวะมันต้องสมจริงโว้ยสมจริงนี่สมจริงจริงๆนั่นแหละครับบางคนเขาคิดอย่างนั้นแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ใช่ว่าไม่ได้ครับแต่ว่าผมเชื่อว่าทางทีมงานเขาทำได้แต่คุณลองดูและลองคิดดูดีๆนะครับว่าทำไมเขาถึงทำ CG อย่างนั้นค่อยๆคิดว่าทำไมเขาถึงสับเพราะที่เขาทำ CG อย่างนั้นเขาไม่ได้ว่าเขาอยากต้องการความสมจริงแต่เขาคารวะสิ่งที่มันเป็นของอุลตร้าแมนพอพูดแล้วทุกคนนึกถึงกันดีๆนะครับอุลตร้าแมนนั้นมีจุดเริ่มต้นเป็นหนังแนวไคจูโคโซคัตสึนั่นแหละครับการออกแบบ CG ของเขาคือจงใจให้เป็นคนใส่ชุดยางแต่ว่าเป็น CG คุณลองคิดในแง่มุมนั้นผมคิดว่าถ้าทุกคนมองในแง่มุมนั้นทุกคนจะชอบในตัวอย่างของ shin ultraman อย่างมากมายอย่างมากขึ้นแน่นอนเพราะหลายๆคนแบบเฮ้ยทีแรกผมไม่ค่อยชอบเลยทำไมมันไม่ทำให้แบบ CG สมจริงสัตว์ประหลาดดูสมจริงเลยวะหลายคนคิดอย่างนั้นแต่ความจริงแล้วการออกแบบของ CG ของเขาเขาจงใจที่จะทำเป็นเหมือนคนใส่ชุดยางเพื่อให้แบบมีความแบบเฮ้ยนี่คือการกลับไปสู่รากเหง้าอย่างแม้แต่ตัวอย่างของใน shin ultraman เราจะเห็นว่ารูปแบบของอุลตร้าแมนนั้นก็เป็นรูปแบบอุลตร้าแมนที่คลาสสิกมากๆแบบลากลึกแบบ first look เลย first แบบดีไซน์แบบแรกๆที่เป็นอุลตร้าแมนนั่นก็คือคอนเซปต์ของศิลปินนักวาดของนาริตะผู้เป็นคนวาดและออกแบบของคนออกแบบอุลตร้าแมนในเวอร์ชันคลาสสิกในปี 1996 ก่อนที่จะมีอุลตร้าแมนตัวนั้นนะที่แบบตอนนั้นการออกแบบยังไม่มีปุ่ม Thunder Timer เลยบางคนอาจตกใจเฮ้ยทำไมอุลตร้าแมนไม่มีปุ่ม Thunder Timer วะหรือปุ่มบอกถึงพลังชีวิตปุ่มบอกพลังชีวิตในสมัยก่อนนั้นเขาทำเพื่อที่จะให้นักแสดงเฮ้ยเข้าใจง่ายว่าเอ้ยช่วงเนี้ยต่อสู้เพิ่งเริ่มนะไอแบบกลุ่ม Thunder แดงก็เป็นแบบเฮ้ยการบอกว่านี่คือช่วงปลายนะช่วงไคลแม็กซ์นะที่เราต้องเอาจริงสู้มันเว้ย นั่นแหละครับมันเพื่อความง่ายและคนดูแล้วก็ปุ้งกับก็จะตัดต่อง่ายแต่ว่าที่เขากลับไปถือรากเหง้านั้นเพราะว่าฮิเดกิอันโนะเขารู้สึกว่าเอ้ยการดีไซน์ของคุณนาริตะนั้นเป็นแบบรูปแบบเฮ้ยเราอยากขุดเป็นรากลึกเลยเพราะว่าหลายๆคนคิดว่าเฮ้ย ฮิเดกิอันโนะหรือชินจิฮิจิเนี่ยเขาจะออกแบบอุลตร้าแมนตัวนี้ shin ultraman อ่ะเป็นรูปแบบใหม่เลยเป็นแบบคล้ายๆกับอุลตร้าแมน The Next เป็นอุลตร้าแมนที่แบบมีความแบบสมจริงมากขึ้นการออกแบบจะเป็นกรอบมากขึ้นให้เป็นแบบร่วมสมัยหลายๆคนคิดอย่างนั้นแม้แต่ผมก็คิดเหมือนกันว่าการออกแบบครั้งแรกของ shin ultraman นั้นจะเป็นการออกแบบที่จะเน้นคอนเซ็ปต์ที่มีความสมจริงสมจังมากขึ้นคือเป็นอุลตร้าแมนที่มีความสมจริงอะไรพวกนี้ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่สุดท้ายสุดเขากลับไปที่ way ที่เหนือกว่านั้นนั่นก็คือการเคารพต้นฉบับและไปสู่รากลึกเลยซึ่งอันนี้เป็นความคิดเห็นของฮิเดกิอันโนะที่เขารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะคารวะอุลตร้าแมนเพราะว่าชินเขาว่าชินแปลว่าคำว่าแท้จริงหรือพระเจ้าก็ได้ชินแปลว่า แท้จริงพระเจ้าหรือสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ก็ได้อุลตร้าแมนตัวใหม่เป็นอุลตร้าแมนที่แท้จริงเป็นอุลตร้าแมนที่เป็นแบบพระเจ้าก็ได้เราได้หลายความหมายแต่ว่าคำว่าชินเนี่ยที่เขาเอามาใน shin ultraman นั่นคือชินที่แปลว่าแท้จริงเขากลับไปสู่รากเหง้าอีกครั้งอย่างตามภายในตามคอนเซ็ปต์ของ คุณนาริตะนั่นก็คือ Eternity of Truth Justice and Beauty นั่นก็คืออวตารแห่งความจริงความยุติธรรมและความงดงามไปสู่จุดเริ่มต้นของอุลตร้าแมนอย่างแท้จริงในการที่ว่าเอ้ยอุลตร้าแมนเนี่ยมันเป็นรูปแบบอย่างนี้ฮิเกะโนะเลยจัดคือเขาอยากได้อย่างนี้ชิจิฮิจิเขาเลยจัดไปนะคิดอย่างนั้นฉันก็จัดให้ซึ่งความน่าสนใจก็คือการออกแบบนั้นพอแบบแรกๆตอนที่เปิดตัวไปแบบภาพโปสเตอร์นั้นทุกคนไม่ชอบเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนเปรต หลายคนคิดอย่างนั้นจริงผมก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะการออกแบบมันดูหลอนๆแปลกๆนะแต่ว่าพอมันเป็น CG ปุ๊บแล้วมีความภาพขยับเคลื่อนไหวปุ๊บทุกคนรู้สึกชอบผมก็ชอบมากพอออกมาครั้งแรกปุ๊บเฮ้ยทำไมรู้สึกชอบเลยคือสัตว์ประหลาดเราจะมีติ่งๆบ้างเฮ้ยทำไมมันไม่สมจริงวะแต่พอเป็นอุลตร้าแมนปุ๊บเราจะมาชอบเลยทำไมเราถึงชอบอุลตร้าแมนมันก็ไปย้อนกลับไปในต้นคลิปที่ว่าผมพูดว่า shin ultraman นั้นเขาออกแบบมาให้เป็นคนใส่ชุดยางพอเราคิดเป็นคนใส่ชุดยางไม่หมดปุ๊บทุกอย่างมันออกมาสวยงามแล้วทุกคนเฮ้ยเจ๋งว่ะผมชอบในการที่ว่าเขาคารวะในจุดที่ว่าเอ้ยเราก็อยากคารวะในความเป็น classic style แต่ว่าก็แบบไม่อยากแบบฉีกความเป็นใหม่มากอย่างสัตว์ประหลาด2ตัวที่เปิดตัวในครั้งนี้นั่นคือเนโรกากับกาโบน่านั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่เป็น classic style ของอุลตร้าแมนซึ่งทำไมบางคนคิดว่าเอ้ยทำไมไม่เป็นเบมเบลเลอร์หรือเบลเบล่าอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าตัว2ตัวเนี้ยมันเป็น ชุดของบารากอนของสัตว์ประหลาดในเครือของก็อดซิลล่าซึ่งบารากอนนั้นเป็นสัตว์ประหลาดให้กับ2ตัวนี้เป็นชุดเดียวกันเลยแล้วแบบปรับปรุงแบบนี้หน่อยซึ่งบารากอนนั้นเป็นต้นแบบให้กับ2ตัวนี้คือเนรอยก้าและกาโบราซึ่งแบบเอ้ยมันก็สมเหตุสมผลว่าทำไมสัตว์ประหลาด2ตัวนี้ถึงต้องเปิดมาแล้วผมคิดว่าการถ่ายของ shin ultraman นั้นค่อนข้างที่จะให้การเป็นความเป็นการเมืองแต่ว่าผมคิดว่าจะบูมากกว่าชินก็อดซิลล่าแน่นอนเพราะชินก็อดซิลล่าหลายๆคนแม้แต่พ่อผมที่แบบเฮ้ยตอนนั้นที่ผมไปดูในโรงกับพ่อผมบอกว่าชินก็อดซิลล่านั้นให้อารมณ์ที่คล้ายกับการดูสารคดีเมื่อคนสู้กับสัตว์ประหลาดจะทำยังไงแต่อันนี้ผมรู้สึกว่าการดู shin ultraman ในตัวอย่างเนี่ยมันจะให้อารมณ์ที่อีกอย่างนึงคือการต่อสู้เพราะอุลตร้าแมนไม่ใช่ว่าเอ้ยต่อสู้น้อยอุลตร้าแมนต้องมีการต่อสู้มากๆเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งผมคิดว่ามันจะมาเป็นคล้ายๆของอีวาคือต่อสู้เป็นช่วงๆๆๆแล้วจะมีสัตว์ประหลาดมาแบบโผล่1 2 3 4จนจบอะไรพวกเนี้ยซึ่งผมคิดว่าจะเป็นในแง่นั้นซึ่งถ้ามาใน way นั้นจริงผมคิดว่ามันจะ work เพราะว่าอุลตร้าแมนมันน่าสนใจเพราะเราก็อยากดูแอคชั่นมาเยอะๆเนาะเพราะว่าเราคิดว่าที่เราชอบอุลตร้าแมนเพราะว่ามันการแอคชั่นสู้กับสัตว์ประหลาดหรือว่าแต่ว่าคราวนี้สิ่งที่เราจะได้น่าขึ้นนั่นคือเรื่องที่เข้มข้นของในเรื่องราวแน่นอนที่จะแบบมีความเป็นการเมืองนิดๆอาจจะมีการแบบอยู่ข้างในเพราะว่าเราเห็นเลยว่ามีหน่วยต่างๆมากมายที่มาอาการในครั้งนี้แล้วก็มีหน่วยพิทักษ์โลกของภาคนี้ด้วยซึ่งพอเห็นอย่างนั้นพวกผมรู้สึกว่าเฮ้ยความน่าดูมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันฉายอ่ะแบบอยากรู้ว่า shin ultraman เนี่ยมันจะออกมาตีท่าไหนแล้วออกแบบเป็นยังไงอะไรพวกนี้ซึ่งความน่าสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละที่ว่าเอ้ยซางซูบุยะจะไปให้สุดของ shin ultraman ยังไงผมไม่คิดว่าจะมีภาคต่อไม่คิดเลยเพราะว่าเหมือนกับชินก็อดซิลล่าที่ปัจจุบันนี้ก็มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าชินก็อดซิลล่านั้นไม่มีภาคต่อแล้วแต่จบปลายเปิดผมคิดว่า shin ultraman ก็จะเหมือนกันนั่นคือ shin ultraman จะจบแบบปลายเปิดแน่นอนจะจบยังไงก็ต้องมาดูแต่ว่าผมคิดว่าทุกคนจะประทับใจอย่างแน่นอนผมคิดว่า shin ultraman จะทำให้ทุกคนตราตรึงกับอุลตร้าแมนตัวนี้อุลตร้าแมนที่แท้จริงพระเจ้าแห่งอุลตร้าแมนหรือพระเจ้าหรืออุลตร้าแมนตัวใหม่นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะอยากรู้จะเกิดอะไรขึ้นอย่างตัวนักแสดงที่เราเห็นแล้วว่าคนนี้เป็นอุลตร้าแมนแน่นอนแล้วก็มีการออกของอุลตร้าแคปซูลออกมาที่เป็นแปลงร่างของอุลตร้าแมนคลาสสิกสไตล์และออกแบบที่มีความคลาสสิกและความใหม่คือนี่แหละคือผมเห็นเลยว่าพอมันออกแบบเนี้ยอุลตร้าแคปซูลเนี่ยเฮ้ยมันยังมีความคลาสสิกแต่ว่าก็มีความใหม่ในตัวมันเลยรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจที่ว่าอุลตร้าแมนตัวเนี้ยเขาจะเอาความคลาสสิกในนั้นมาเป็นในยุคใหม่ยังไงหน่วยพิทักษ์โลกหรือหน่วยวิทยานั้นจะเป็นยังไงในเรื่องราวของ shin ultraman และปริศนาต่างๆของสัตว์ประหลาดในเรื่องจะเป็นยังไงอุลตร้าแมนเป็นอุลตร้าแมนที่โผล่มานานแล้วหรือเปล่าหรือเพิ่งมาโผล่นั่นคือสิ่งที่เราต้องดูกันใน shin ultraman นะครับก็วันนี้ก็จะมาอยู่ในช่วงมาเจาะกันก็ประมาณนี้ละกันนะครับขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ไม่รู้ว่าทุกคนจะมาฟังแล้วจะชอบไหมในรายการนี้แต่ว่าอันนี้คือคลิปแรกแล้วผมก็เจาะได้ประมาณนี้ครับซึ่งก็มีหลายจุดที่ผมรู้สึกว่าสนใจเพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมชอบและผู้กำกับทำให้ผมสนใจอยู่แล้วจริงๆผมปัจจุบันผมก็ชอบอุลตร้าแมนมากๆยิ่งเป็นแมนหนึ่งเนี่ยโหผมสนใจมากๆแล้วแบบพอมาเปิดอย่างเงี้ยผมรู้สึกชอบมากผมวนดูแล้ววนอีกแล้วแบบเพื่อที่จะมาพูดได้แบบอรรถรสและทุกคนสนุกสนานกันนะครับก็ฝากไว้แค่นี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณที่รับฟังถึงจุดนี้ถ้าใครอยากตามข่าวสารหนังเพลงเพลงการ์ตูน ก็ติดตามกันได้ในเพจ Otaku Gangster Thailand นะครับ หรือถ้าใครอยากดูอุลตร้าแมนแบบถูกลิขสิทธิ์ก็สามารถไปดูกันได้ในทาง YouTube ของ s u p e r y a Production หรือ Ultraman Official ก็ได้นะครับ พิมพ์ไปเลยทั้งสองอย่างเหมือนกัน น่าจะค้นหาได้เหมือนกันเลย เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็เคยค้นสองอันนี้ก็ได้ช่อง Ultraman Official นี่นะครับ ถ้าใครอยากดูอุลตร้าแมนแล้วก็ถ้าใครอยากอุลตร้าแมนซีรีส์อื่นๆ เพื่อไปเตรียมตัวนั่นก็ไปดูกันได้ในทางของ Fixer และ Dex นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณและสวัส